สวัสดีคุณผู้ชมที่นอนหน้าคอมทุกคนแล้วก็นอนแบบตกเก้าอี้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Exhausted Man เป็นเกมที่แปลได้ว่าผู้ชายที่แบบว่าอ่อนล้านะครับ แบบเหนื่อยมากๆ จนแบบเกิดสภาพแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบ demo นะครับ เวอร์ชั่น full แบบเต็มๆยังไม่มาเนาะ ไปครับ ลองเล่นดูเนาะว่าแบบเป็นยังไงกับเกมนี้ ตึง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 โอ้ยนอนหลับอยู่ <laughs> ตื่นได้แล้วเฮ้ย มันเพิ่งไหลเป็นหนอนเลยเนี่ยอ๋อให้เปิดประตูแล้วเลี้ยว เลี้ยว มันเลี้ยวเลี้ยวเหนื่อยเหนื่อยพลังงานจะหมดเหนื่อยโอ้ยเหนื่อย ไม่เปิดประตูเปิดประตูเร็ว เปิดประตูเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พลังงานหมดเออ ขึ้นไปอยู่บนนั้นวะเนี่ยชิบหายแล้วกลับไปยังไงดี เหนื่อยหนักกว่าเดิมอีก โอ้ยชีวิต โอ้ย ขอเติมพลังงานก่อนหมดแรง ต้องเลีย อือ อือ อือเลี้ยว ขึ้นได้ไหมอุ้ย ขึ้นได้อยู่ <laughs> ขึ้นได้อยู่เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนหมดแรงอุ้ยแล้วเป็นเสียงเบรกด้วย แบบเอียด โอเค อือ อือเปิดประตู เปิดเปิดประตู โอเค เปิดประตูหมดแรงมาก ผ่านด่านคือเป็นเกมผ่านด่านเนาะวันนี้กิ้งไปได้ใช่ไหมอุ้ยไปเลย เออ เออ อืมอืมเป็นหนอนเป็นหนอนแล้วหยิบกุญแจหรือเปล่า อุ้ยมือมือไม่ถึง นิดนึงนิดนึงนิดนึงได้ปะเนี่ย ขอแบบเป๊ะๆขอเป๊ะๆขอเป๊ะๆขอขอแบบเป๊ะเป๊ะ อุ้ยเอาผ้าออกอย่างนี้หรือเปล่า ออกไป โอเค โอ้ยมวยหมดแล้ว มวยไปหมดแล้ว หยิบหยิบกุญแจ หยิบหยิบเดี๋ยวนี้ โอ้ยเหนื่อยเล่นเกมนี้แล้วเหนื่อย เสียพลังงานในชีวิตจริง ชิบหายละ โอ้ย โอ้ไม่นะ มัน มันเคลื่อนที่ยากจังวะเนี่ย อุ้ยอย่าเลื้อยอย่าเลื้อยโอ้โห ไม่นะอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเลี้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 ยวลงมาหน่อย อุ้ย มือจับอ๋อคือบังคับหรือเปล่าบังคับได้เหรอ ชิบหายแล้ว แล้วใส่ชุดเหมือนแบบโนบิตะ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนกลับมา เรียบร้อย ไปเอียดอยู่หลังประตูชิบหายแล้ว กลายเป็นวิญญาณไปแล้วฮะ ดีได้ไหมเนี่ย ดีได้ปะโอ้แล้วไปอยู่หลังประตูแล้ว กลับมาเร็ว กลับมาเร็วกลับมาเร็วไม่เอียดแล้วไม่เอียดแล้วกลับมาก่อนกลับมาก่อนน้องอย่างนั้นแหละ เลี้ยว อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่าเพิ่งหมดแรงนะ หยิบก่อนเอออย่าไปหยิบตรงนั้น โอ้ยหมดแรงอีกแล้ว ชีวิตมึงนี่เหนื่อยเนาะแม่ง <laughs> ต้องหยุดก่อนนะครับเพื่อเติมพลังงาน ชีวิตมันเหนื่อย โอเคหยิบได้แล้ว หยิบได้แล้วไปทั้งผ้าปูเลยแล้วกันนะครับไปทั้งผ้าเช็ดตีนเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจริง ไม่ไหวแล้วจริง เลื้อยโอ้ยขึ้นไม่ได้เอียด ยิบหายเลย ไขได้ไหมคุณแช่ ไขได้ไหม ไขได้ไหมไขเหอะ ไขเหอะ เอ้ยได้เฉย โอ้ my god โอ้โหผ่านด่านมาทุกคน ผ่านได้ไงวะเนี่ย แล้ว ยังอีกยังมีต่อ หรือเปล่าวะเนี่ย Deco Room Develop Story ก็คือเรื่องราวในห้อง บทที่หนึ่งมันกำลังมา มันกำลังมา ก็คืออ๋อจัดอุ้ยแต่งห้องได้ด้วย อุ้ยชอบเลยครับเตียงนี่ก็คือ นี่ตรงนี้จะมีแสงแดดใช่ไหมแบบหมุนได้ไหม หมุนหมุนได้ด้วย ว้าว อุ้ยแจ่ม อันนี้คือหน้าบ้านถูกไหมไม่ใช่หรือเปล่าวะ เอ ก็ควรจะนอนอย่างนี้ควรจะอยู่ตรงนี้ confirm อุ้ยนี่อะไรวะเนี่ยได มันตายเหรอแบบเหนื่อยมากชิบหายเกมมันค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างจะแบบ dark นิดนึง นะครับทุกคน มันตายนี่ ไม่อยากไม่อยากแปะเลยจริงๆครับ แปะแปะไว้แล้วกันอันนี้อะไรอ่ะมือใช่ไหม อ๋อคือขยับได้ มันจะเริ่มแล้วมันมีเวลาใช่ไหมมีมีเวลาใช่ไหม ชิบหายลืมดูในหัวเตียงวะเนี่ย ชิบหายละ อุ้ย ตรงนี้ก็ได้ อ๋อไม่ใช่ผมนึกว่าเวลา นี่ มีดเหรอมีดหั่นสเต็ก ตั้งไว้บนโต๊ะซี ไม่เป็นไรสวยอยู่ละ หยิบ เหมือนเดิมเพื่อ มาครับ เริ่มเรื่องราว ไม่ใช่ว่าเราต้องบังคับไอ้ผู้ชายคนนั้นนะ ไม่จริงนะ เหนื่อยเลยนะ แบบกลางคืนแล้วนะครับ ว้า โคตรเหนื่อยแต่ว่าฉันยังนอนไม่ได้นะ ฉันต้องทำบางอย่างก่อนนอน ทำอะไรอ่ะ ต้องต้องทำอะไรอีกอ่ะ เอ take a nap คืออะไรวะ take a nap เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว meditation item layout มั่วเลยมั่วแล้วครับ take a nap แล้วก็แบบเหมือนยืดตัวแล้วก็อะไรไม่รู้นะครับอีกอันหนึ่ง งงอยู่เหมือนกัน take a nap take a nap อุ้ย นี่มี quest มี quest ด้วย มี quest ด้วย ต้องหยิบ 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 ต้องเอา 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 เอามา โอ้ย สำเร็จชัวร์กินไปเลย เอาแค่นี้เหรอ อ๋อคือกินสเต็กใช่ไหม อืมแค่นั้นจริงเหรอ อ๋อ ต่อไปก็ adjust the height คืออะไรวะอันนี้ light switch อ๋อก็คือ แบบยืดตัว แล้วเลี้ยวเลี้ยวได้ไหมกิ้งหน่อยก็ได้ <laughs> กิ้ง กิ้งแล้วดึบกิ้งแล้วดึบ ดึบ ดึบเออได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้หรอ light switch ขึ้นไป ขึ้นไป เออเปิดไฟ ไป ลงมาได้แล้ว เอาแล้วสวิตช์ไฟตกอ๋อแต่สำเร็จอ๋อก็คือเอาให้มันตกลงพื้น ใช่เหรอวะไปเอาสวิตช์ไฟให้ตกลงพื้นเนี่ยนะ อ๋อมันมีผลต่อหัวใจฉันเนี่ยแบบสวิตช์ไฟใช่ปะเนี่ย ต่อไปก็ item layout หมายความว่าอหย่าง อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว ก็คือ เอามีดออกให้ออกให้แบบออกห่างจากโต๊ะหน่อย สงสัยไม่ชอบ ดึบ ดึบ เอามีดเอามีดมา แล้วจะเอาออกยังไงดีวะเนี่ย ติดกันเป็น ติด ติด ติดหยิบได้ไหม อุ้ยได้อยู่ถ้าสมมุติเราแบกโต๊ะไปทั้งหมดเลย นี่ลากโต๊ะมา อุ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากจะเป็นลม อุ้ยกิ้งมาหน่อยกิ้งมาหน่อยกิ้งมาเออกิ้งมากิ้งมา ชิบหายแล้วมีดมันตกเขาบอกให้เอามีดแบบออกห่างจากเตียง มีวิธีหนึ่ง เอียดก่อนเอียดก่อน โต๊ะออกเอาไม่ได้โอ้ยตรงนี้ก็ได้เหรอทะลุมาตรงนี้เฉย ได้หมดแหละ <laughs> นี่สำเร็จแล้วใช่ไหม แต่ว่าต้องเอาสเต็กให้ออกแบบห่างจากเตียงก่อนถึงจะโอเคน่าจะวางหน้าประตูน่าจะได้อยู่นะ วางหน้าประตู ตึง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  เบรก หยิบ หยิบหยิบ หยิบ หยิบ นั่นแหละหยิบ หยิบสิป้อนแล้วป้อนในมือแล้ว หยิบหน่อยเออหยิบมา โอ้ยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยพลังงานหมดแป๊บ <laughs> ไม่มีกระดูกปะเนี่ย เหมือนไม่มีกระดูกเลย ผู้ชายคนนี้ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ นี่น่าจะห่างห่างอยู่นะ โอเค อุ้ยลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ อ๋อ สำเร็จแล้วฉันเนี่ยคือฮีโร่ที่แบบ ช่วยมีดสเต็กจากปีศาจมือฮะ ใช่เหรอวะ โอเค ในที่สุดฉันเนี่ยก็นอนได้แล้วยินดีด้วยนะพวกมึงจะนอนได้ทำอะไรแปลกๆทั้งนั้นเลย ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะผมน่าจะไปนอนจริงๆ